สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 8 ออกไปแล้วค่ะทุกคน ลาววันที่ 8 ลาววันที่ 8 อยู่ไสล่ะ โอ้ หลายแท้ หน้าใด หน้าใด อันนี้ที่ 8 พี่น้อง สองตัวเฮาบ่มาเนาะ สองตัวออกตัวใด 81 74 49 81 74 49 เข้าบ่ 81 4 74 49 อันนี้ 48 456 เข้าเด่นพี่น้อง เข้าเด่น 4 งวดนี้บ่เข้า มันก็มีงวดเข้างวดบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็เสียดแม่นบ่ 49 48 สูตรเข้า 0990 นี่แหละพี่น้อง ตามต่อสูตรนี้คือเก่าพี่น้อง อันนี้เลขสามตัว เลขสามตัวออก บ่ทับกันหลายมันก็สอดกันเด้อพี่น้อง ออกตัวไหน 81 74 81 74 49 บ่ได้ตัดเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาตัดจังซี่ 60 61 70 71 มันมี 47 อยู่นี่เด้ บ่ได้ตัดออกมาอีกเนาะ ถือว่าถูกอยู่เด้นี่ตัวนี้ นี่ แต่เฮาบ่ได้ตัดออกมา ตัดแค่สี่หาง ตัดปลายมันนี่เด้ เด้ แต่มันมาออกหม่องนี่ บ่เป็นหยังพี่น้อง ลงให้คือเก่าเด้อ สูตรนี่ สูตรสามตัวบนนี่ลงให้คือเก่า นี่ สูตรนี่ก็สิลงคือเก่าแหละพี่น้อง สูตรสี่หางลงคือเก่าเด้อ สูตรสี่หางลงเหมือนเดิม บาดนี้สูตรนี้เขาลงให้ เสียดบ่พี่น้อง วันที่8เด่นให้ที่0กับ1กับ2ออกตัวไหน8 1 7 4ออก8 1 7 4 4 9คันแม่น4บ่2ตัวนี่มันสิเข้าตัวนี้เด้พี่น้อง479เห็นบ่749มันมี4 2อันก็เลยผิดไปเลย นี่เกือบถือได้นี่ มันมาเบิ้ล4ตามสูตรนี้คือเก่าแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็น75มันว่ามันออก74ผิดแต้มหนึ่ง49เป็น79นี่49ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ ลาวพัฒนา3ตัวกันพี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เด่นตัวไหน8 9 0เด่นบนเด้อ เด่นบน3ตัวบน เก่าไม่ใช่ใหม่นะเก่า มันตองวันนี้ก็คือสิมาตองอีกแล้วพี่น้องมันสิแมนอยู่ว่านี่สูตรนี่เดี๋ยวสิลงให้3ตัวอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องได้อบ่เทื่อสูตรนี้มันบ่มา ยานั้นมาตองแล้วบัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ได้ตองคือเก่า4 2 2 4 2 5 4 2 0 4 2 0 8 2 2 8 2 2 8 2 5 8 2 0โอ้2 2 2 2 2 5เลขมาแปลกๆเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดบางยามันยังมา4 4 9เด้มันบ่แน่นอน 220เด้อนี่พี่น้อง เบิ่งบ่ออกบ่เบิ่งบ่ออกลบไหมเนาะ220เด้อ โอ้อันนี้เฮ็ดบ่เป็นเว้ยพี่น้องใส่บ่เป็นคือเพิ่นเว้ย220 1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้สองตัวเด้อ สองตัวบนให้เหมือนเดิมพี่น้อง22 25 20นี่แหละพี่น้องมันติดกับเด่นบ่890ที่วงให้ที่มันติดกับเด่นเด้อ0ตัวนี้ก็0อันนี้ก็220เด้อ220ติด0เด่นที่890เลขสองตัวก็จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ2 4 5 6 7 8 9หาง สามหาง จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะมันเลยเวลาแล้วเราก็บ่อยากให้มันเลยหลายเนาะพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แคปหน้าจอค่ะ